ทุกคนมะปรางนี่บรรยากาศถนน สะพานสูงเราจะไป Bridge Coffee ทุกคนแต่ยังพอมีเวลาเตรียมตัว เนี่ย Bridge Coffee ร้านเขาแบบสวย เขาบอกเมนูอลังการดูมีเบเกอรี่เครื่องดื่มอาหารจานเดียวด้วยนะโอ้ยดูสิบรรยากาศ เราอยู่ในห้องค่ะทุกคนจากตรงนี้แต่ตอนมาสองแควเราชอบไปพักที่ตรงนู้นนะ แนะนำเลยโรงแรมวังนางเลอปาร์ค เลอปาร์ควังนาง สวยมากโรงแรมสวยสงบแต่ว่าต้องเดินไปนะขับรถไปก็ได้ เลยบขส.ไปหน่อย แล้วก็โรงแรมพูนทรัพย์ก็อยู่แถวบขส.นั่นแหละ พูนทรัพย์นี่อาหารเขาก็เลิศมากอร่อยมากอาหารเยอะด้วยไม่แพ้เลอนางวังปาร์คเลอนางเนาะ วังนางไหมเลอปาร์ควังนางต้องเรียกให้ถูกทุกคน หรือไม่ก็ นอนที่ไพลินเราก็ชอบนะจากตรงนี้ก็ไม่ไกลเอามากินมะปรางอันนี้มะปรางบอกก่อนจะไป แซบ ที่ Bridge นะฮะ Bridge ที่แปลว่าสะพานเรามาขอกินมะปรางนี่มะปรางสุกเก็บเองทุกเม็ดเลยนะ ส่งไปที่บ้านแล้วด้วย12กิโลเก็บสดๆคาต้นเลยไปเจอต้นที่มันขึ้นริมถนนแบบเนี้ยไม่มีเจ้าของบอกได้เลยว่าไม่ได้ขโมยนะจะเธอขึ้นไม่มีคนเห็นเลยเพราะว่าไปอยู่บนต้นถึงจะเห็นว่ามันเป็นช่อเป็นพวง แต่ถ้ามองอย่างเงี้ยเหมือนกับต้นไม้เนี่ยจะไม่เห็นลูกเลยมันเป็นต้นที่คล้ายขึ้นธรรมชาตินะฮะอยู่แถวแถวสิริโฮเทล โรงแรมสิริที่ลำปางฮะทุกคนตรงใกล้ๆกับ พิพิธภัณฑ์บ้านป่องนักที่เป็นที่ร7กับร9เคยไปเสด็จประทับค้างแรม1เดือนนะร7เคยไปนอนที่บ้านป่องนักยาย่าเจมส์จิเคยไปถ่ายละครเรื่องหนึ่งในซวงก็บ้านป่องนักนั่นแหละ นะครับไปเจมส์จิยาย่าเขาไปถ่ายที่บ้านป่องนักก็ไม่ไกลจากโรงแรมสิริโฮเทลทุกคนจ้ะแล้วก็เจอต้นมะปราง เก็บได้เป็น10 กิโลเนี่ยหวานนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้ชิมทุกคนอ่ะชิมอ้าปาก หวานมาก ดูวิวไปด้วยทุกคน มาเมืองสองแควก็ต้องบอกต่อสิ่งดีๆทุกคนอ่ะป้อน ย้ำอีกทีหนึ่งนะช่วงนี้จะมีงานสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ พระมหากษัตริย์สมัยกรุงศรีท่านเคยมาผนวดที่นี่ก็เลยผูกพันกับชาวสองแควเมืองพิษณุโลกเมืองสองคยี40 ปีนะเธอเป็นกษัตริย์องค์ที่8ของกรุงศรี แต่ถ้าพระนเรศวรกษัตริย์องค์ที่18ครองราชย์15 ปีนะพระนเรศวรนะแต่ว่าพระนเรศวรจะเป็นราชวงศ์ใหม่ไง เป็นราชวงศ์สุโขทัยแต่ว่าสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเป็นราชวงศ์สุพรรณภูมิทุกคน หวานทุกคน อร่อยมาก องค์ที่8ใช่ พอองค์ที่14ก็พระพุทธ สมเด็จพระยอดฟ้าไงที่ถูกสำเร็จโทษแต่เป็นลูกของท้าวศรีสุดาจันทร์จำได้ไหมองค์ที่14องค์ที่15ก็เป็นพระมหาจักรพรรดิก็คือพระเจ้าช้างเผือกครองราชย์ตั้ง20ปีนะทุกคน แล้วก็องค์ที่16สมเด็จพระมหินทราธิราชก็เสียกรุงเลยครองราชย์แค่1ปีกว่า สมเด็จพระมหินทราธิราชที่เป็นกษัตริย์องค์ที่16องค์สุดท้ายของราชวงศ์สุพรรณภูมิแต่องค์ที่8นั้นสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถที่มีงานเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่อยู่ตอนนี้ไง องค์ที่8แสดงว่าองค์ที่8ถึง16ก็8คิงเนาะก็สิ้นสุด ราชวงศ์สุวรรณภูมิก็มาเริ่มราชวงศ์ใหม่ก็คือราชวงศ์สุโขทัยที่สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชหรือพระเสาสันเพชรที่1นะเป็นกษัตริย์องค์ที่17แต่เป็นองค์ที่1ของราชวงศ์ใหม่ก็คือราชวงศ์สุโขทัยแล้วก็ตามมาด้วยองค์ที่18ก็คือองค์ สมเด็จพระนเรศวรกำเนิดที่นี่ทุกคน สมเด็จพระนเรศวรหรือพระสันเพชรที่2นะครับเป็นองค์ที่18จำง่ายๆเท่านี้ก่อนทุกคนจ๋า นั้นใครมาเที่ยวเมืองสองแควจะได้รู้ที่มาที่ไปว่าทำไมถึงต้องมีงานยิ่งใหญ่งานเกี่ยวกับสมเด็จพระนเรศวรเพราะว่าองค์เปิด ประสูติที่นี่แล้วก็พระบรมไตรโลกนาถก็เคยมาผนวดที่นี่ที่วัดจุฬามณีทุกคน สวยงามไหม วัดจุฬามณีก็ไปไม่ไกลปั่นจักรยานไปได้ทุกคนจ๋าท่านทรงผนวดที่นี่ถึงกี่เดือนรู้ไหม8 เดือน15 วันนะพระบรมไตรโลกนาถนะฮะ ครองราชย์40 ปีถือว่าแบบนานมากมีกษัตริย์องค์ไหนครองราชย์นานกว่านี้ไหมไม่มีแล้วนะ ใช่ไหมโอ้ แต่สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชสมเด็จพ่อของสมเด็จพระนเรศวรนะครองราชย์21 ปีก็เยอะนะ แต่สมเด็จพระนเรศวรก็15 ปีดูวิวไปด้วยพูดไปด้วยทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้วค่ะจะไป Bridge Coffee and Bar ทุกคนจะปั่นจักรยานไปจ้ะ